จะสวยงามสักเพียงไหน ยศสูงศักดิ์หรือมั่งมีกว่าใครๆ หนีไม่ได้ก็ต้องตายวายชีวัน นึกถึงตายมันช่วยคลายไม่ให้ติด ชวนให้คิดถึงความจริงสิ่งที่เห็น แม้แต่เราก็ต้องตายใจเย็นๆ ฝึกให้เป็นตายก่อนตาย สบายเอ่ย นี่เป็นเตือนจิตสะกิดใจเราท่านทั้งหลายว่า ชีวิตทุกชีวิตนั้นบ่ายหน้าไปสู่ความแตกความดับทุกขณะทุกเวลา ต่างแต่ว่าใครจะตายก่อนใครจะตายหลังใครจะตายเร็วใครจะตายช้า ขึ้นอยู่กับบุญนำกรรมแต่งที่โบราณว่า วันนี้เรามางานศพของคุณพ่อเผาเครือมั่น ต่อไปในเวลาข้างหน้า หรือในวันข้างหน้าต่อไป คนอื่นเขาก็อาจจะได้มาในงานศพของเราเช่นเดียวกัน หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ตลอด เรามาในงานศพทุกครั้งนั้น เรามาด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ประการแรกมาเพื่อทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย และประการที่สอง มาเพื่อแสดงน้ำใจไมตรีต่อเจ้าภาพ และก็ประการที่สามนั้น มาเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ประการที่สี่ เรามาเพื่อสนับสนุนประเพณีพิธีกรรมทางศาสนา และประการที่ห้า เรามาเพื่อค้นหาสัจธรรมของชีวิต นี่คือเหตุผลในการมาในงานศพหรือว่าไปในงานศพแต่ละครั้งนั้น อย่างประการแรกเนี่ย เรามาเพื่อทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย โดยเฉพาะคุณพ่อเผาเครือมั่น ท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว ท่านไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำบุญเหมือนพวกเราได้ อย่าว่าแต่ลุกขึ้นมาทำบุญเหมือนพวกเราเลย แม้แต่จะพนมมือฟังพระเทศน์ หรือจะมานั่งฟังเทศน์อย่างพวกเราก็ไม่ได้ เพราะท่านได้เสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว ดังนั้นจึงเป็นภาระหน้าที่ของเราทุกคน จะต้องร่วมด้วยช่วยกันทำบุญอุทิศให้แก่ท่านผู้ล่วงลับ แก่ท่านผู้ตาย เพราะว่าบุคคลที่ตายจากโลกนี้ไป เราไม่อาจจะทราบได้ว่า เขาจะไปเกิดดีมีสุขหรือตกทุกข์ระกำลำบากอย่างไร ไม่มีใครรู้ เพราะบุคคลที่ตายแต่ละคนไปนี่ ยังไม่เคยเห็นใครสักคนกลับมาบอกเราหรือมาเข้าฝันบอกเรา ว่าเขาไปดีมีสุขแล้วไปเกิดเมืองนั้นเมืองนี้ เกิดเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์อยู่ที่นั่นที่นี่ไม่มีใครมาบอก ดังนั้นเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าบุคคลที่เรารักที่เราเคารพนับถือเนี่ยท่านไปเกิดดีมีสุขหรือตกทุกข์ระกำลำบากอย่างไร ดังนั้นเราจึงต้องทำบุญอุทิศให้ และการมารวมกันทำบุญอุทิศให้หลายๆคนเนี่ย มันมีผลเป็นอย่างมาก ลำพังแต่ญาติพี่น้องทำกันไม่กี่คน ผลบุญที่เกิดจากการทำก็มีเพียงแค่นั้น แต่ถ้าละคนละท่านมากันเป็น สี่สิบห้าสิบ คน หรือเป็นร้อยคนอย่างนี้ เรามาร่วมกันทำ แต่ละคนก็มีบุญของตนเอง ทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา โดยเฉพาะในวันนี้ถือว่าเป็น วันสุดท้าย คืนสุดท้ายของการตั้งศพบำเพ็ญกุศล เพราะวันพรุ่งนี้ก็จะเคลื่อนสรีระสังขาร ไปประชุมเพลิงแล้ว ดังนั้นในวันนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพและลูกหลานจึงได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา ก็หวังตั้งใจที่จะให้เกิดบุญจากการฟังเทศน์ฟังธรรม นอกจากจะได้บุญจากการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว เจ้าภาพยังได้บุญอีกประเภทหนึ่ง เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ บุญเกิดจากการให้ส่วนบุญ นะ หรือบุญขออภัยบุญเกิดจากการให้ธรรมะ ให้ธรรมะแก่คนทั้งหลาย การให้ธรรมะนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นการให้ที่ประเสริฐ ดังมีบาลีกล่าวยืนยันรับรองว่า สัพพทานัง ธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง เพราะงั้นวันนี้ลูกๆหลานๆได้มาให้ธรรมะ อันเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ชื่อว่าเป็นการให้ที่ ยิ่งใหญ่ เป็นการให้ที่ประเสริฐ ทำไมท่านจึงบอกว่าการ